พี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะสิบสามมื้อค่ะนี่สิตัดแล้วสิไปปลูกแล้วปลูกหากแล้ว หากออกแล้วทำนี่เกิดบ่ตายค่ะปีกายนี่ก็จังซี่ล่ะได้กินตลอด เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่มองนี่ก็ได้นี่ยอดกำลังแตกออกนี่ขาวๆนี่แตกตัดออกมาเลย โซ นี่ก็ได้นี่แต่ว่าใบนี้เขาก็ตัดออกนี่เห็นไหมยอดมันตามันแตกกัน ก็ได้คือเก่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือกันนี่ มื้อนี้สิลงไปปลูก นี่เห็นบ่ตามันแตกนะนี่เป็นต้นอ่อนเบิดนี่สิเป็นต้นอ่อนเกิดขึ้น อันนี้ก็ตัดออกใบนี่อืมมันกันการคายน้ำเห็นบ่นี่ เกิดนะคะคุณผู้ชม ไปลองทำดูนะไม่ต้องเพาะให้มันเหนื่อยสิบสามวันนะที่ยาย เอามาลงน้ำเห็นไหมเนี่ยตามันแตกแล้วมันต้องเกิดต้นใหม่อืมเราก็ไปเอาลงดินดินเฮาก็สิผสมดินที่ว่าให้มันเป็นน้ำเป็นโคลนคือเฮาดำนาเนี่ยผู้ใดเป็นชาวนาหูบ่เอาดินผสมน้ำให้มันเละๆจังหน่อยก็ เอาอันนี้ไปปักลงก็ให้มันหุบคุมหุบคอมันคือเฮาดำนานี่แหละมันก็เดี๋ยวมันก็สิแตกขึ้นเอง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะไปเฮ็ดนี่ บ่ได้ตัวนี่เป็นจังซี่ล่ะ ได้เลย อืม สิบสามวันน่ะแช่ไว้ในน้ำน่ะ มันก็เกิดเองแล้วเราก็เอาไปปลูกถ้ามันยาวเขาก็ตัดออกคอออก นี่มันเหลืออันที่เป็นหากไว้เดี๋ยวมันก็ติด มันไม่มีปัญหา นี่นะอันมื้อนี้ก็ไปปรุงอาหารได้ ไปปรุงอาหารได้อันนี้ไม่มีปัญหา หรือว่ามันยังมีขอยังขันจะทดลองกับเสียบลงเบิ่งก็ได้มันก็สิติดคือกัน ลองเบิ่งแต่ว่าอันนี้น่ะติดแน่นอนนี่ ยายเฮ็ดกินทุกปีเพราะว่า แรกๆก็เพาะเพาะแล้ว บางทีก็อากาศมันหนาวอากาศมันบ่เป็นใจปีร้อนปีหนาวเนาะพี่น้องมันก็เลยยากเพราะมันยากก็ไปซื้อในมาไปซื้อในช็อปมาบางทีมันก็มีหากเป็นตุ่มก็เลยเกิดความคิดเพราะว่ามันหากมันผักบุ้งมันลอยน้ำเนาะเออเขาก็มาช่ำเบิ่งมันก็เป็นพืชแบบปลูกง่ายๆไม่เฮ็ดเบิ่งก็เลยติดใจติดใจแล้วก็เลย นี่ล่ะก็เลยเอออยากแบ่งปันพี่น้องผู้ใดที่ว่าเขาอยู่เมืองนอกเมืองไทยเขาบ่มีปัญหาดอกเนาะบ้านเขาอากาศร้อนแต่ว่าเมืองนอกมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าอ่าฤดูกาลมันสั้น นี่คันบ่ได้เฝ้าปลูกก็สิบ่ได้กินคือเก่า <laughs> เพราะว่ามันมีกระเวกเฮาก็สิยากอีกบัดนี้นี่ก็เลยนี่ล่ะพี่พี่น้องเฮ็ดเบิ่งเด้อ ยังทันเวลาอยู่ตอนตอนนี้เนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยทันเด้อไปซื้อมาแล้วก็อยู่ในอยู่ในช็อปที่อาเซียนนะเขาเจ้าขายแบบนี้ล่ะเฮาไปพอเฮาก็เอามาแล้วเฮาก็ มาเฮ็ดแบบนี้ล่ะเด้อพี่น้องเดี๋ยวถ้ามันเป็น ยายสิไปปลูกมื้อนี้เดี๋ยวถ้ามันแตกอีหยังออกมาสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วสิว่าคิดตัวบ่ตัวจักเทื่อนี่ได้เฮ็ดมากินมาหลายปีแล้วเด้อค่ะเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะ บงกช แชนแนล ฝากน้องใหม่เด้อค่ะ Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะสวัสดีค่ะ